DJI OM5 Gimbal สำหรับมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก DJI ด้วยขนาดที่เล็กแบบที่ใส่กระเป๋ากางเกงก็ได้ ทำให้การพกพาเพื่อที่จะใช้กับมือถือเป็นเรื่องที่สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ การใช้งานก็ง่ายเพียงแค่กางไม้ออกมา และติดตัวแถบแม่เหล็กที่ด้านหลังของมือถือ เพียงแค่นี้ก็นำโทรศัพท์ที่ติดแถบแม่เหล็ก มาดูดติดกับตัว Gimbal ได้เลยค่ะ ในวันหยุดนี้นิวพาตัวเองมาปั่นจักรยานเล่นที่สวนรถไฟค่ะ เลยได้โอกาสทดสอบ DJI OM5 กันที่นี่เลย อย่างตอนนี้นิวก็ใช้ไม้ถ่ายตัวเองตอนที่ปั่นจักรยานอยู่นี่แหละ นี่ขนาดปั่นอยู่บนจักรยานนะ แล้วพื้นก็ไม่ค่อยเรียบด้วย การใช้ Gimbal เนี่ยมันช่วยให้ภาพนิ่งขึ้นเยอะเลย สำหรับ Feature ใหม่ ShotGuides เป็นอะไรที่ไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะถ่ายวิดีโอออกมาในมุมมองไหนดี Feature นี้จะช่วยแนะนำมุมมองในการถ่ายวิดีโอให้เราด้วยค่ะ ยกตัวอย่างการถ่ายใบไม้นี้ นิวก็จะพยายามหา location ให้ใกล้เคียงที่สุดกับตัวอย่างที่เขาให้มาค่ะ บางสถานที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้ถ่าย หรือเราไม่รู้ว่าจะถ่ายออกมายังไง Feature ShotGuides นี้ช่วยทุกคนได้นะคะ มากันที่อีกหนึ่งตัวอย่างของ Feature นี้ดีกว่าค่ะ เป็นการถ่ายตามหลังเวลาคนเดิน ซึ่งวิธีการถ่ายตามตัวอย่างนี้ คนที่เดินถ่ายตามเราจะต้องห้อย Gimbal ลงล่างนะคะ อันนี้นิว capture จากหน้าจอโทรศัพท์นะคะ วิดีโอที่ได้ก็เลยเป็นภาพกลับหัว แต่เวลา process ออกมาแล้วก็จะเป็นแนวตั้งตามตัวอย่างเลย อันนี้นิวถ่ายกล้องหน้าเซลฟี่ตัวเองแล้วเปิด Active Track นะคะ DJI OM5 ก็ได้พัฒนา Active Track มาเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แล้ว ลองมาทดสอบ Active Track สี่จุดศูนย์ กันดีกว่าค่ะ นิวให้คนถือ Gimbal ไว้นิ่งๆ แล้วนิวก็วิ่งไปวิ่งมา ทดสอบความไวค่ะว่ามันยังสามารถโฟกัสตามเราได้หรือเปล่า นิวให้คนถ่ายปั่นจักรยานนำหน้า และเปิด Active Track ไว้ที่ตัวนิว วิดีโอที่ได้นิ่งมาก และก็โฟกัสที่ตัวนิวอยู่ตลอดเวลาด้วย นี่ลองถือถ่ายด้วยตัวเองแล้วเปิด Active Track เอียงซ้ายเอียงขวากล้องก็ยังตามหน้าเราค่ะ และโหมด Spin Shot นี้นิวชอบมากๆเลยค่ะ แต่อาจจะไม่เหมาะกับสถานที่ในวิดีโอนี้เท่าไหร่ ช่วงนี้ก็พอจะออกจากนอกบ้านกันได้บ้างแล้ว ถ้าไม่ได้ไปเที่ยวไหนที่ต่างจังหวัดก็ลองมาเดินเล่น ปั่นจักรยาน สูดอากาศบริสุทธิ์กันที่สวนรถไฟกันดูนะคะ มาช่วงเย็นๆหลังฝนตกนี่อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ลองมาถ่ายแบบ Hyperlapse ระหว่างปั่นจักรยานดูบ้างค่ะ และโหมดสุดท้ายที่จะลองถ่ายก็คือ Slow Motion ค่ะ เจ้า DJI OM5 ยังมี Feature อีกมากมายที่สามารถทำได้เลยนะคะทุกคน เรียกได้ว่ามีแค่ Gimbal ตัวเดียว ก็ทำให้งานวิดีโอที่เราถ่ายด้วยมือถือเนี่ย มีคุณภาพมากขึ้นเลยทีเดียวค่ะ